ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
الله ربه وبالإسلام محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้น คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องครับ เมื่อรอมฎอนใกล้เข้ามาถึง ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเรียกบรรดาซอฮาบะห์ของพระองค์นั้นเข้ามาใกล้ๆกัน และท่านนบีก็ได้ประกาศว่า อาตากุมรอมฎอนุชะฮรุลมุบารอกุน กำลังจะมาถึงพวกท่านแล้ว มันมาแล้วรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนที่มีความสิริมงคล ฟะรฎัลลอฮุอัซซะวะญัลละอะลัยกุมซิยามะฮูซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นได้กำหนดการถือศีลอด ลงมาในเดือนนั้น ท่านพี่น้องครับ ในขณะนี้เรากำลังอยู่ในเดือนชะบาน ซึ่งเป็นเดือนที่แปดในปฏิทินอิสลาม ชะบานก่อน ที่อิสลามจะมาถึงชะบานแปลว่าการแยกย้าย การกระจัดกระจาย ในศุกร์ก่อนของเดือนรอญับที่ผมนั้นได้พูดถึงเดือนรอญับแล้วก็เดือนชะบานแล้วก็เดือนรอมฎอน ความเชื่อมโยงของเดือนทั้งสามนี้ ถึงแม้ว่าชะบานจะและก็รอมฎอนนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไม่ได้กำหนด ให้รอมฎอนและก็ชะบานเป็นเดือนต้องห้าม แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ได้วางเดือนชะบานและเดือนรอมฎอนเอาไว้หลังจากเดือนต้องห้าม นั่นก็แสดงให้เห็นว่าหลังจากเดือนที่พระที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเน้นไม่ให้กระทำความชั่ว พระองค์ก็เน้นให้กระทำความดี โดยเฉพาะท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจะขมักเขม้นเป็นอย่างมาก ในการที่จะทำความดีในเดือนชะบาน อันเนื่องมาจากว่าข่าวของการมาของเดือนรอมฎอนเมื่อเรามีความรู้สึกพองโตในหัวใจของเรา เมื่อเรามีความพร้อมในการที่จะต้อนรับรอมฎอนซึ่งเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสิบวันแล้ว การที่เรามีความรู้สึกดีใจ การที่เรามีความรู้สึกอยากและต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ในรอมฎอนเพียงเท่านี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ พระองค์อัลลอฮ์ก็ประสาทพรและให้ความดีแก่เราแล้ว ดังนั้นเมื่ออยู่ในเดือนชะบานการเตรียมตัวการเตรียมตัง จึงมีความจำเป็นครับ การเตรียมตัวเพื่อที่จะ อดอาหารเพื่อที่จะอดน้ำซูเพื่อที่จะอดจากการกระทำความผิดในเดือนรอมฎอนเตรียมสตรังเอาไว้เพราะเนื่องจากว่าบางครอบครัวท่านพี่น้องครับ ในเดือนชะบานเขาจะเตรียมอาหารเตรียมน้ำมันเตรียมข้าวสารเตรียม น้ำน้ำตาล และเขาก็จะซื้ออินทผลัมเป็นจำนวนมากเอาไว้ที่บ้านของเขาไว้สำหรับซุฮูรและก็ไว้สำหรับอิฟตอร ไว้สำหรับการละศีลอดและก็ไว้สำหรับมื้ออาหารก่อนที่จะทำการถือศีลอด ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายอีกเหตุผลหนึ่งที่เดือนชะบานมีความสำคัญนั่นก็คือการเตรียมหัวใจ เพราะมันสำคัญมากถ้าเราถามว่ารอมฎอน ถ้าเราพูดถึงรอมฎอนเราจะนึกถึงอะไรท่านพี่น้องครับแน่นอนทุกคนจะนึกถึงการถือศีลอดอัสซิยาม พอเราบอกว่ารอมฎอนเราก็จะต้องนึกเลยว่ารอมฎอนต้องบวช รอมฎอนต้องถือศีลอด ท่านพี่น้องครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า กลับให้ความสำคัญอีกประการหนึ่งนอกเหนือจากการถือศีลอด พระองค์ทรงบอกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน ในเดือนรอมฎอนคือเดือนที่เรานั้นได้ประทานอัลกุรอานลงมา นี่คือความสำคัญท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เพราะอัลกุรอาน จะไม่ถูกลงมาในหัวใจของบุคคลที่ไม่มีความบริสุทธิ์ ความหมายของอัลกุรอานที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าบอกว่าอัลกุรอานนำมาโดยญิบรีล ซึ่งเป็นรูฮุนอามีน เป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์เป็นรัศมีที่ใสสะอาด จะนำอัลกุรอานมาอาลากอลบิกะลงมาในหัวใจของท่านมุฮัมมัดดังนั้นท่านพี่น้องครับ รอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนอกจากเตรียมตัวเตรียมตังแล้วสำคัญที่สุดคือการชำระล้างหัวใจ เพื่อต้อนรับเดือนอัลกุรอานสิบสองเดือนที่ผ่านมาท่านพี่น้องครับหนึ่งปีมีสิบสองเดือนสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาเรากินกันอิลุชูแฉกเลย เรากินกันแทบท้องของเราไม่มีเวลาพักเลย แต่เมื่อรอมฎอนมาถึงท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับอัลลอฮ์สั่งให้เราอด เพื่อเป็นการพักให้อวัยวะในท้องของเราหัวใจของเรา มันได้พักบ้างท่านพี่น้องครับในขณะเดียวกัน สิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาท่านพี่น้องหัวใจหิวอัลกุรอาน เพราะเราไม่ได้อ่านอัลกุรอานอย่างเต็มที่เหมือนกับการกิน แต่เมื่อรอมฎอนมาถึงท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเรารีบป้อนอัลกุรอานเข้าสู่หัวใจของเรานี่คือความสำคัญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้รอมฎอนมาพร้อมกับการลงอัลกุรอาน ดังนั้นวันนี้ต้องตั้งเนียดเลยครับท่านพี่น้องครับ หัวใจที่มันหิวอัลกุรอานมาสิบเอ็ดเดือนเดือนที่สิบสองคือเดือนไม่ใช่เดือนที่สิบสองในลำดับปฏิทินนะครับแต่หมายถึงว่าสิบเอ็ดเดือนที่เราห่างจากอัลกุรอานมาเมื่อเข้าสู่รอมฎอนท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายกุรอานต้องเต็มที่ บรรดาซอฮาบะห์หลายๆท่านท่านพี่น้องครับ อ่านกุรอานจบภายในสามวันเท่ากับเขาอ่านวันละสิบยุซ เราอาจจะไม่มีเวลาหรืออาจจะไม่มีความคล่องแคล่วความชำนาญเหมือนกับเขาแต่ต้องตั้งใจให้ได้ท่านพี่น้องครับวันละหนึ่งยุซ หรือวันละสองยุซ เมื่อเข้าสู่การประกาศทางสำนักจุฬาประกาศว่าวันนี้ดูเดือนเราต้องตะมัดแล้วต้องขอตำแล้ว อัลกุรอานต้องจบให้ได้ในเดือนรอมฎอนให้สมกับที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้มอบอัลกุรอานลงมาในเดือนรอมฎอน ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เดือนรอมฎอนอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในตอนต้นของคุตบะห์ว่าผู้คนจะแยกย้ายกันออกไป ในยุคของญาฮิลียะห์และก็ในยุคก่อนท่านพี่น้องครับ ชะอาบะแปลว่าการแยกย้ายกันออกไป กระโจมไหนก็ตามที่มีความ มั่นคงเป็นกระโจมใหญ่ผู้คนเยอะก็จะถูกส่งออกไปผู้คนหัวหน้าผู้ชายที่มีความเข้มแข็งจะถูกส่งออกไปเพื่อที่จะไปหาน้ำตามแหล่งน้ำต่างๆแล้วนำน้ำกลับมาเพื่อใช้ในเดือนรอมฎอน อีกความหมายหนึ่งท่านพี่น้องครับนั่นหมายถึงว่าเดือนรอญับเป็นเดือนต้องห้าม คนอาหรับที่อยู่ในแคว้นฮิยาซหรือตะวันออกกลางในปัจจุบันท่านพี่น้องครับ พอเดือนรอญับมาถึงเขาห้าม ไม่มีการปล้นสะดมกันไม่มีการต่อสู้กันไม่มีการสู้รบปรบมือกันพอเดือนชะบานมาถึงท่านพี่น้องครับโอ้โห เขากระโจนเข้าสู่การทำสงคราม เขากระโจนเข้าสู่การปล้นสะดมการแย่งชิงทรัพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรน้ำเขาจะไม่สนใจในเรื่องของการกระทำความดี พอมันล่วงเข้ามาสู่ยุคยาฮิลียะห์ท่านพี่น้องครับวัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมที่เขาถือกันมาตั้งแต่โบราณก็เป็นเช่นนั้นรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าเมื่อเดือนชะบานมาถึง ผู้คนจะหลงลืมในการที่จะกระทำความดี ผู้คนจะโหยหิวกับการกระทำความชั่วสงครามการแย่งชิงกระโจนเข้าสู่การกระทำในสิ่งที่ไม่ดี เหมือนกันท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ในกลุ่มของพวกเราบางคนก็เหมือนกัน โอ้เดี๋ยวรอมฎอนจะมาแล้ว เดือนนี้เดือนชะบานทำบาปให้เต็มที่เลยเพื่อไปหยุดในรอมฎอนมีเหมือนกันคนที่ตั้งเจตนาอย่างนั้น ดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าซาลิกะชะฮรุนยุฟลุนนาสุอันฮุ บัยนะรอญับวะชะวะรอมฎอนนบีบอกว่านี่คือเดือน ซึ่งเป็นเดือนที่มนุษย์ โดยส่วนใหญ่เขาจะหลงลืมมันอยู่ระหว่างเดือนรอญับและก็เดือนรอมฎอน วะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิอัลอัฟอาลุอิลาร็อบบิลอาลามีนแต่ในเดือนนั้นแหละท่านพี่น้องครับ มันเป็นเดือนที่ในรอบปีจะมีหนึ่งเดือน เหมือนกันในรอบวันท่านพี่น้องครับ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนกระทั่งขึ้นอีกรอบหนึ่งในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงจะมีเวลาหนึ่ง ที่มวลเหล่ามาลาอิกะฮ์จะผละออกจากพวกเราและนำอามานไปหาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า อัลลอฮ์ถามว่าเจ้าทิ้งบ่าวของฉันมาหรือ มาลาอิกะฮ์บอกบ่าวเลยขณะนี้เขากำลังทำละหมาดอยู่และมวลเหล่ามาลาอิกะฮ์ก็กลับมาใหม่ในขณะที่เขานั้นยังไม่ให้สลาม ดังนั้นในชั่วโมงวันหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ชั่วโมงหนึ่งท่านพี่น้องอามันของเราจะถูกยกขึ้นไป และในรอบสัปดาห์ก็เช่นกันในวันจันทร์และก็วันพฤหัสโดยเฉพาะวันพฤหัสเป็นวันกลางสัปดาห์ ที่อามันของเราในรอบสัปดาห์จะถูกยกขึ้นไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าในรายปีก็เช่นกัน เดือนที่บุคคลมักจะหลงลืมนั่นแหละ แต่เป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการซ้อมการถือศีลอดนบีบอกว่าโอฮิบบุฉันรักมาก อันตุรฟาในการที่จะถูกยกขึ้นไปอามาลีอามันของฉัน ฉันรักมากการที่อามันของฉันจะถูกยกขึ้นไปอิลาร็อบบีไปยังพระผู้อภิบาลของฉันวะฮุวะซออิมุนในสภาพที่ฉันนั้นทำการถือศีลอดดังนั้นท่านพี่น้องครับเดือนชะบานเราไม่รู้หรอกว่าวันไหน แต่ในเดือนชะบานจะมีอยู่วันหนึ่งที่อามันในรอบปีของเราจะถูกยกขึ้นไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าและมันไม่เป็นการดีหรือครับ ถ้าอามันของเราถูกยกไปในขณะที่เรานั้นถือศีลอดอัลลอฮฺอักบัรนั่นคือสภาพ ของคนที่อิมซากบิชะฮวะวะอิมซากบิตตะอามวะอิมซากบิชะรอบ ในขณะที่เราอิมซากหยุดหมดทุกอย่างเลยในเรื่องของชะฮวัตความต้องการความรู้สึกอารมณ์ใฝ่ต่ำ เราหยุดทุกอย่างเลยในเรื่องของอาหารการกินการดื่มท่านพี่น้องครับ ลองสังเกตดูเถิด คนที่กินเยอะๆคนที่มีอันจะกิน จะมีความรู้สึกพองตนนั่นคือกิเลสประการหนึ่งในสิบกิเลสของอิสลาม คือการมักมากในการบริโภค การมักมากในการบริโภคเป็นกิเลสหนึ่งในสิบกิเลส ของอิสลาม ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายจะเห็นว่าพฤติกรรมของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจะอิบหนึ่งวันแล้วก็อดไปวันหนึ่งหรือสองวัน พฤติกรรมเช่นนี้ท่านนบีบอกว่าสู้มูตะซิฮูท่านทั้งหลายถือศีลอดสิ แล้วสุขภาพของท่านนั้นจะแข็งแรง ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงขมักเขม้นเป็นอย่างมากท่านหญิงอาอิชะห์เล่าให้ฟังว่า ฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเต็มเดือนนอกจากรอมฎอน และฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดที่เป็นตะตะวะที่เป็นสุนัต มากกว่าเดือนชะบานอีกแล้ว ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายในขณะนี้เรากำลังอยู่ในเดือนชะบาน สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือการกระทำการถือศีลอดให้มากๆเดือนชะบานนี่เหมือนกับละหมาดสุนัตก่อนละหมาดฟัรดู เดือนชะบานก็เหมือนกับการถือศีลอดก่อนการถือศีลอดฟัรดู และท่านพี่น้องลองสังเกตดูนะ อิบาดะห์ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบูนียัลอิสลามุอะลาคอมซิน อิสลามของเราถูกโครงสร้างเอาไว้ด้วยกับหลักห้าประการทั้งห้าประการจะมีสุนัตก่อนและหลังหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการละหมาดรอวาติบ ละหมาดฟัรดูวางเวลามีการละหมาดสุนัตก่อน ละหมาดฟัรดูบางเวลามีการละหมาดสุนัตก่อนและหลัง ละหมาดฟัรดูวางเวลามีเฉพาะหลังอย่างเดียว ท่านพี่น้องครับเช่นกัน การถือศีลอดในเดือนชะบานก็คือการถือศีลอดสุนัตก่อนการถือศีลอดฟัรดูและพอฟัรดูรอมฎอนเสร็จแล้วท่านพี่น้องลองดู จะมีอีกหกวันในเดือนชะวาล นั่นก็คือการถือศีลถือศีลอดสุนัตเช่น ดังนั้นอิบาดะห์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเตรียมตัวถามตัวเราเองกับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ว่าเราเตรียมพร้อมกับรอมฎอนข่าวดีที่มันกำลังจะมาถึงเราหรือไม่ เราเตรียมตัวอย่างไรเราเตรียมสตังค์อย่างไรเราเตรียมหัวใจของเราอย่างไรเพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนซึ่งถือว่าเป็นไซยิดุชชูฮูรเป็นนายของเดือนต่างๆและหวังอย่างยิ่งท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ พวกเราทุกๆคนให้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนและให้อยู่ในสภาพที่พร้อมในการที่จะกระทำความดีนั่นเองอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله اتقوا الله أوصيكم وإياي أولا بنفسي بتقوى الله لطاعته لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وفتنتهما ومن عذاب النار. اللهم اهدنا قومنا وأسرتنا إلى صراط مستقيم. اللهم انصرنا قريتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا والمجاهدين في كل بلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان ونحن في أحسن وأفضل حال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا بالصلاة.